ก็เหาะ
แม่ปล่อยนะครับต้น
กระนี้
อ๋อนี่แม่
เกิดมาพ่อแม่ก็ตกน้ำตายตั้งแต่เล็กๆแล้วมั้งแม่ก็ถูกงวด60กับ37นี่แหละฝันเมื่อคืนฝันว่าเด็กนะมันมาขี้ใส่
อืม
ร้อง2-3 ขวบนี่แหละเด็ก
อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใหญ่หรอกมันผู้ชาย
ความฝันเนาะ
อืมความฝันนะครับ
มันขี่มาอย่างนี้จะมีโชคนะคนฝันเห็นขี่
มันจะมีโชค
เนาะแม่
อืม
มีโชค
ฝันดีด้วยล่ะเนาะ
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บอสักคากโรจน์นะครับผมแล้วก็วิสุภาพรนะครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านผู้ชมครับเรามานะครับกับ รถป้ายรถทะเบียนสวยๆนะครับผม วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอ ภูสิงห์นะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเป็นบ้านของ นะครับแม่ผมหอม นะครับคุณแม่ผมหอมนะครับผมซึ่ง คุณแม่นะครับผมให้โชคให้ลาภแม่นนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นคนผมยาวนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็คือนะครับผมแกจะยาวมากเลยนะครับแล้วแกก็เป็นคนที่ให้โชคให้ลาภแม่นนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาตาม นะครับ นี่ก็คือบ้านเลขที่ของแกนะครับผม นะครับหลายงวดซ้อนแล้วนะครับผมที่มีโชคมีลาภนะครับผมที่ เฮงๆผมสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
จ้าสวัสดี
ับผม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
แม่ผมหอมนะคะ
แม่ผมหอมครับ
สวัสดี
จ้า
ผมหอม
ชื่ออะไรนะคุณแม่
แม่ผม
แม่ผมหอม
ผมหอม
คุณแม่
ผม
แม่
แม่ผม
ไม่เหมือน
บอก
หอม
ใครครับ
จ้า
อ๋อ
ผมไม่เหมือนใครนะแม่เนาะ
ผมจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ผมจริง
แม่มัดไว้บ่เนี่ย
อืม
ๆไม่ได้มัดแม่ก็เหาะ
แม่ปล่อยนะครับต้น
กระนี้
อ๋อนี่แม่
เขาเรียกว่า
โอ้
บวชผมใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นผมเก่านางนีเขาเรียกว่าผมเก่านางนี
อืม
เพราะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดแล้วมั้งเนี่ยพ่อแม่ก็เกิดมาก็ ผมแม่มันจะหยิก หยิกเป็นลอนๆตั้งแต่กำเนิดนะ
อ๋อ ครับ
ผมหยิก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 ที่นี่พอเวลาอาบน้ำไปผมมันจะยืดยาวพอเวลามันแห้งมันก็หดเข้ามันก็ไม่ยาวหรอก
อืม ครับ
แต่นี่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นมานานแล้วตั้งแต่ ปี551 เขาทักมาแต่แม่ตั้งแต่เกิดมาแม่ก็เขาว่าไอ้
อืม
มีโรคนะเขาว่าพาดอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเกิดมาเพราะแม่ก็ตกน้ำตายตั้งแต่เล็กๆแล้วมั้งไม่รู้หรอกเพราะตัวเองมันจำไม่ได้เนาะมัน2
อืม อ๋อ
ขวบ3 ขวบ
ครับ
แม่เขาบอกเขาว่า ตกน้ำสระ จมไปหมดแล้ว
อืม
ตายรอบหนึ่งแล้วฟื้นมา
ตายแล้วฟื้น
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 ตอนเด็ก
อืม
ตอนเด็กๆแม่ก็ไม่รู้
หนักหรือเปล่าคะนี่หนักหรือเปล่า
ไม่หนักค่ะถ้าโดนฝนโดนอะไรมันจะหนัก
ๆมันเหมือนงวงช้างเลยเนาะ
ก็แม่ แม่จะไม่ให้ค่อยโดนฝนแบบไปไหนแม่ก็จะเอาพยางไปตลอด ค่ะ
แล้วตัดไม่ได้เหรอคะ
อ๋อ
จ้ะ
ตัดไม่ได้
เขาไม่ให้ตัดตัดไม่ได้
เขาไม่ให้ตัดเดี๋ยวเขาก็จะมาบอกเองเขาจะให้ตัด
อ๋อ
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 เขามีเวลาด้วย
เขาลงมาบอกให้แม่ ให้แต่งครูเอานะเขาว่านะทีแรกแม่ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อืม ครับ
ผมมันเป็นธรรมดาเลย
ถ้าเขาจะให้ตัดเขาจะบอกเองใช่ไหมคะ
อืม
เขาจะบอกเอง
อ๋อ
ก็ว่า พอเขาถูกเลือกแล้วเขาว่า
อืม
ที่เรียกแม่ก็ไม่รับว่าไม่เอาว่าไม่เอาไม่อยากได้
อื
<laughs> ไม่อยากได้หรอกทีนี้มันป่วยมันเจ็บมันลุกไม่ขึ้น
ม
ค่ะ
แม่ไม่เอาว่าไม่เอาหรอกผมอย่างนี้แม่ไม่ชอบว่างี้
อืม อืม
ก็เลยเด็ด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 ไปมันคืนหนึ่งมันได้ขนาดนี้แล้วแม่เด็ดทิ้
ครับ
อืม
งไปก็เลย พอคืนหนึ่ง เจ้าของเขามานะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เขานุ่งขาวห่มขาวผมเขาก็ขาวหมดเขาว่าแต่งครูเอานะเขาบอกแค่นี้แหละ
อืม
ก็เลยแม่ก็เลยแต่งขันห้าขันแปด
ครับ
แต่งมาเรื่อย
รับเอา
ก็เลยไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็สบายมาทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
แบบนับถือเอาเขาแล้วอ่ะเขาก็จะรักษาเราเงี้ย
ค่ะ
แล้วตอนนี้แม่อายุกี่ปีแล้วครับโทษนะครับ
แม่ถ้า มกรานี้11มกราแม่ก็60แล้ว
โอ้แสดงว่าผมนี่60 ปี
มันเหลือกี่เดือน ถ้าพฤศจิกา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราแล้วอีก3
3 เดือนแม่
เดือน
นี่11แม่เกิด11มกรา
อืม
08
อืมวันนี้มาเจอแม่เนาะโอ้หลายเดือนแล้วนี่หลายงวดนะแม่
ค่ะ
อืม
มาไม่เจอ
ไม่เจอแม่ไม่เจอค่ะมาตลอดทุกงวดอ่ะไม่เจอแม่
เคยได้อยู่บ้านเนี่ย
แม่ไปไหนมาคะ
อุ้ยไปเรื่อยเปื่อยแล้วแม่ เดี๋ยวคนนู้นก็ใช้ให้ไปนี่คนนู้นก็ไปนี่ก็
อืม
ไปตามเขาเดี๋ยว
ครับ
ก็มันอยู่ตัวคนเดียวนะไม่มีภาระอะไรหลานเขาก็ไม่ให้เลี้ยงลูกชายเขาเลี้ยงเอง
อืม
ทราบข่าวแว่วๆมาไปบวชด้วยใช่ไหมคะ
ก็ ไปบวชไป ถือศีลอะไรนี่แหละ
อืม
อืม
กับวัดน่ะ
ครับ
วันพระเราก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
วันหนึ่งก็คืนหนึ่งก็เช้าก็สึกมาอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จะไปวันพระวันเดียว
ค่ะหลังจากที่ไม่ได้ตามแม่หลายงวดนี่ เข้าตลอดเลยแม่เนี่ย
เหลือไอ้งวดสองงวด สองงวดไม่ถูก
อืม
สองงวดนี่แม่มาถูกงวด60กับ37นี่แหละ
อื
มาเข้าอีกสอง
มเอาอีก
มาเข้าอีก
ซ้อก็ซื้อไม่เยอะไงแบบว่า
เข้าสืองเว้นสอง
มันได้เลขก็แต่งวดนี้แม่เห็นว่าฝันเมื่อคืนฝันว่าเด็กนะมันมาขี้ใส่
อืม
เด็กที่ไหนไม่รู้มาขี้ใส่ขี้เขา ดำๆเล็กนิดเดียวมันขี้ตรงนี้ตอนหนึ่งตรงนี้ตอนหนึ่งมันขี้ไว้
อืม
อื
<laughs> ว่า
ม
มันให้เราล้างตูดมัน
อืม
อืม
แล้วก็ล้างตูดให้เด็กนะมันขี้ สองกองอ่ะ
ครับ
ฝัน
ที่สองกอง
เด็กกี่ขวบแม่
ฝันเมื่อคืน
อันเมื่อคืนเองโอ้
เมื่อคืนวันพระเนาะ
เด็กเรา 2-3 ขวบแล้วมั้งเนี่ยเด็ก
คืนพระใหญ่ด้วย
คืนวันพระใหญ่
เรา
ครับ
คืนพระใหญ่
2-3 ขวบเนี่ย
ฝันคืนวันพระวะแม่
มันฟันเมื่อคืน
เมื่อคืนเอา
เมื่อคืน
เมื่อคืนไม่ใช่วันพระ
ไม่ใช่วันพระพระก่อนนู่นอ่ะ
เมื่อคืน
วันนี้เป็นวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
จ้าวันพฤหัส
ครับวันนี้วัน
อ๋อเนี่ยฟันให้ครูบาอาจารย์นั่นเนี่ย
วันครูเนาะแม่เนาะวันนี้เนาะ
อ๋อ
วันครู
ฝันได้พอดีเลย
เด็กกี่ขวบแล้วแม่ที่แม่ฝัน
รอง2-3 ขวบนี่แหละเด็กอ่ะ
อืม
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใหญ่แล้วมันผู้ชาย
อืม
ถ้าฝันอย่างนี้แม่จะตีตัวเลขอะไรนะแม่เขียนให้หน่อยเด้อ อ่ะมีปากขอ งานให้แม่เขียนให้หน่อย
เป็น
FC
มันขี้มันเป็นศูนย์หรือเปล่ามันขี้มันเป็น วงกลมอย่างนี้แล้วก็มันมีขีดอย่างนี้มันขี้นะมันโซกอง
อืม
กองหนึ่งมันเป็นวงกลมกองหนึ่งก็ มันขี้ยาว
เป็นขีดบ่ เอาบ่เอามันเป็นขีดเป็นตัวเลขบ่นี่
ไหน ไม่มี
ไม่รู้
อืม
มันเห็น มัน
ที่สอง
ยาวอย่างงี้ขี้แล้วมัน
นี่ปากกา
อันนี้มันขี้มันมาอย่างงี้แล้วก็มันอย่างงี้ ขี้มันอ่ะ มันมาอย่างงี้มันมาอย่างงี้ขี้มันมันขี้ไว้
เดี๋ยวรีบมีไหม
สองกองสามกองนี่แหละ
บ่
ว่ามันตีเป็นเลขอะไรอ่ะ แม่จะบอกว่าไอ้เลขงวดนี้แม่ชอบ589
อืม
589แม่ชอบ589
589
589
589
เพราะแม่ว่า89หรือว่า5นี่มันมีเด็กนะมันต
โอ้เค
องมีไอ้ภาษาเขมรก็ว่ากลงาเขาว่า
อืม
คนงานก็คือห้า
คนงา
คือ 5ไงก็
9
อืม
เลยว่าเราตีเป็นเลข5นะ
ครับ
589
589 ดูเรา
จ้ะ
589นะครับ
ผลงานก็คือห้าเนาะอันนี้ตีเป็นภาษาเขมรนะคะ
อืม
อันนี้เป็นมันเห็นมันขี่ไว้อย่างนี้เนาะอย่างนี้
เดี๋ยวปากกา
แล้วมันเป็นเลข3หรือเปล่าเพราะมัน
แม่ขี้ยังไงแม่ไหนเป็นยังไงเนาะ
อืม
นี่ไหนดูปากกาเดี๋ยวแม่ขีดให้ดู
มันเนาะ เดี๋ยวกำลังไปเอาปากกาจ้ะรอ
ปากกาเอา
เดี๋ยวแม่จะขีดเขียนให้ดู
แป๊บนึง
มันขี้สามกองกองเนี่ย
อืม
โอ้ที่สามกอง
มันจะ
อืม
มันจะคดอยู่ด้วยกันมันมาอย่างนี้แต่อันนี้มันขีดมาอย่างนี้เด็กเนี่ย
ครับ อืม
เมื่อคืนน่ะมันขี้ให้ดู
ขีดมาก็เป็นหนึ่งบ่
ไม่รู้มันอาจจะเป็น1ก็ได้ แต่อันนี้มันอาจจะเป็นตีเป็น8ก็ได้เพราะมันทำมาอย่างนี้
ครับ
โอ
โอ้ตีปริศนากับขี้ตัวนี้เนาะ
เค ขี้ปริศนาขี้ มันจะมีโชคนะคนฟันเห็นขี้
นี่มันจะมีโชค
เนาะแม่
อืม
มีโชค
ฝันดีนั่นแหละเนาะ
ครับผม จะมีโชคนะครับ
มีโชค
จะมีโชค
มีความฝันเนาะ
อืมของฝันนะครับ
เป็นก้อนนะดูเอา
มันขี่มาอย่างนี้
แม่ผม
แต่เนี่
อืม
ยมันมีอย่างนี้แต่มันรู้มันตีเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ขี้จะเป็นอย่างนี้บ่แม่
แม่ก็
เป็นก้อนอย่างนี้เลยยาวก็มี
อย่างนี้เลย
อืม
ดูเอาอีกสิ
ก็มัน อันนี้มันเป็นจะเป็นเลข3ก็ได้เพราะเราตีมาอย่างนี้นะ
เลขหกอ่ะ ลองใส่หัวเลย
มันจะมีเลข6ก็ได้
อันนี้ตีปริศนา
ใส่กลมๆข้างกลางเป็นหกก็ได้เก้าก็ได้
อืม
ใส่กลมๆข้างกลาง
เดี๋ยวเอาเลขที่แม่ได้เมื่อกี้แม่บอกว่าตัวไหนนะเมื่อกี้นี่
มันจะเป็นหาง
ไม่ได้แม่ว่า5
ไม่ตีได้ครับ
8
58
589
แล้วก็ 2ตัวนะ
589 17
ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับแม่
เลขล่าง
หมายถึงว่าเป็นเลขมาจากไหนครับ
อ๋อเลขอันนี้เห็น
เห็น
เนี่ยเลข17
แปลมาจาก
แม่จะเห็น ก็เลยยังไม่ออกเลยเนี่ยเห็นเลข ก็เลยซื้อเมื่อกี้
เห็น
ที่ได้ออกเลย
เห็นแบบไหนคะ
เห็นเลขเลย17
ลอยมาหรือว่า
ไม่ได้ลอยหรอกเห็นอยู่ไอมันเห็นชัดเลย แต่ว่ามันไม่ออกแม่ซื้องวดแล้วมันไม่ออกมันมาออก37
แม่เห็นตามต้นไม้หรือตามอะไรอย่างนี้บอก
เขาให้เห็นเลยมันเห็น
เห็นตรงหน้าเราอย่างนี้บอก
เว้ยมันไม่ออกเลยเนี่ย มันซื้อแม่ซื้อ37 17แม่ซื้อ89ก็แม่ซื้อ แต่5เนี่ยได้มาเมื่อคืนก็เลยบวกไปให้เลย589
แล้วเลขความฝันที่ตีมาจากขี้นะคะคุณแม่
ก็เนี่ย <laughs> เนี่ยตีเอา
ตีเป็นเลขตัวใดเนาะ
เนี่ยมันขี้ออกงี้เลยเนี่ยมันจะตียังไง
ตีเป็น
ห้าแม่ก็ตี
ตีเป็นหนึ่งไงเอ้ยตีเป็นเจ็ด
ตีไม่ออกเนาะ
แบบนั้นมันก็เหมือนกับ
ตี
17เหมือนกันเนาะ
ปอนเก้า
ตีกองขี้ไม่ออกอะ
ข้างหลังก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
FC คอมเมนต์ตีเอา
แบบนั้นก็เหมือนกับเจ็ดเนาะ
ลองดูครับ
แต่แม่เห็นมาอย่างงี้มันขี้เอาไว้
7
ที่นี่มันก็ติดมือแม่ที่นี่ก็ไปล้างมือให้เขาก็ล้างตูดให้ติด
มือก็ห้านะ
เป็น177ได้ไหมนี่
ใช่
ตัว7กับ1มันตัวเดียวกัน
อ่ะแม่ลองส่งถือโชว์
หันตะหน่วยหันตัวเลขตะหน่วย
FC ได้ดูชัดๆนะครับ ตีเอาดูด้วยนะครับ
ตีเอาด้วยค่ะ
ฝันของแม่ผมหอม
ครับผมความฝันของแม่ผมหอมนะครับ คือข้างล่างนี่คือให้เราตีช่วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าใครจะแปลเป็นอะไรบ้างนะครับ ผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมแนวทาง 1 ตุลาคมนะครับผม 2567 นะครับผมกับแม่ผมหอมนะครับ
ได้เลขแล้วฝันเห็นขี้จะไม่แม่ได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้วเขาฝันเห็น
เลขเนี่ยแม่ได้มาก่อนแล้วทีนี้มันยังไม่ออกไงเลข589กับ17
ค่ะ
แต่มาเลขนี้
เมื่อคืนมาฝันเห็นเด็กขี้ใส่
ขี้ใส่
ฝันดีเลยเนาะ
คนจะเรียกว่าอายุแม่หรือเรียกว่าเด็กขี้ใส่แม่ใช่ไหม
เด็กขี้ใส่
ฝันเห็นขี้
เด็ก
อืม
ขี้ใส่แม่ก็อายุแม่เท่าไหร่นะ
อายุ59
59
นั่นแหละ
อืม
589
โอ้ตรงกับอายุก็ได้เลยนะครับผม
อายุก็ได้เพราะเด็กขี้ใส่แม่เนาะ
อืม
เด็กขี้ใส่แม่ผมหอมนะครับอายุ
ครับ
59ก็ได้นะครับ
จ้ะ
แม่ผมหอมฝันเห็นเด็กขี้ใส่
59 เขียน59ด้วยไหม
อืม
อายุ59ปี
เขียน59
อายุ
ลองดูเนาะ
บ้านเลขที่เปียกก็เลขที่อะไร
เลขที่67
67
7 6 7
อืม
บ้านเลขที่67
ยังไม่มาสักที
อืม
ส่วน17นี่ก็เป็นเลขที่คุณแม่เห็น
ครับ
อายุคุณแม่
เห็นมาเอง
ผมหอมนะคะ
เอ้าดอกก็เข้าได้
59
ก็หมู่
59
ขอโชคดีมีโชค
ไอพี่ขีด ตัวกลางนะคะเนาะ
ชัดเจนครับชัดเจน
สามขีดนะคะเนาะให้เป็นเลขความฝัน
917ครับ
ขีดนะคะเนาะ
นี่เนียงนี่เข้ามาก่อนเขาได้เต็มเต็มๆเลยสองงวด
อืม
สองงวดเลยเท่าไหร่สาม
สองหรือสามงวดนี่แหละแม่
สองสามงวด
เข้าสามงวด
คือคุณแม่
ค่ะ
9แล้วก็17แล้วก็59นะครับผมแล้วก็มี
42
กองขี้ของเด็กนะครับผมให้ท่านผู้ชมแปลเอา
31แม่ก็ถูก31อีกนะ ที่หนูไม่ได้มานะแม่ก็ถูก31อีกแม่ถูกลอตเตอรี่
งวดที่แม่เขียนลงพื้นเนาะ30เนาะเม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวตรงๆเลย
เอาผมนี่แหละเขียนลงพื้นดินเนี่ยตอนนั้นอ่ะเพราะว่าองค์ลง
องค์ลง
ลงแบบไม่ได้ลงกระโชกโคกหากเลยลงแบบธรรมดา
เอาปลายผมเขียนเลย
ใช่
อืม
ส่วนมากเลขของคุณแม่ที่เข้าเนี่ยจะเป็นเลขจากไหนครับจากฝันหรือว่า
จากฝันมั่งเห็นมั่ง
อืม
จะเห็น
แล้วก็องค์บ้างนะ
บางทีก็เวลารถล้มอะไรเนี่ยโดนมันเป็นเลขมาก็มี18แม่นะบอกให้แฟนซื้อ บอกให้แฟนซื้อว่า อย่าซื้อนะ10 บาท20 บาท ให้แทง50หรือ100แกไปซื้อ 20 บาทเอง ถูก18 20 บาท
เดี๋ยวขอดูผมแม่อีกรอบนึงได้ไหมครับเดี๋ยว
ขอคู่ที่แม่ชอบที่สุดสักหน่อยครับเผื่อว่าใครงบน้อยอยากจะ
ดูผมนะครับผม
คัดนะครับ
ผมนะครับผม
วงกลม
แม่ชอบที่สุดคู่ไหนครับ
ไม่ชอบก็เลขนี้แหละ
นะคะผมแบบนี้ค่ะ
เลขชอบนะครับ
แม่จะซื้อสองตัว
ครับผม
89เนาะ
89
แม่ชอบ89
เดียวครับเดียวนิดเดียว
อืม
แม่จะซื้อลอตเตอรี่ใน89เดี๋ยวจะลอตเตอรี่
ครับ
89
โอเคนะครับ
จริงถ้าเลขอันนะถ้าเห็นแล้วมันไม่ออกอะเดี๋ยวมันจะตามไม่สองงวดก็สามงวดเลยเออก็09เนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะแม่
09บอก
จำได้อย่างงวดแรกที่หนูมาเนาะ
109นะ
ค่ะแล้วทีนี้
งวดเดียวเองค้างงวดเดียวเองก็เมื่อก่อน
แม่บอก ว่าถ้างวดแรกไม่เข้า
เออให้ซื้อตาม
งวดหลัง แล้วก็ให้เพิ่มเงินเยอะๆแม่
ครับ
บอกว่าถ้าซื้องวดนี้ 20 นะ ถ้างวดหน้าไม่ถูกให้เพิ่มเงิน 30 บาทไปเลย ถ้างวดหน้าไม่ถูก 30 บาทให้เพิ่ม 40 หรือ 50 ไป มันจะโดนเยอะๆเลย มันไม่ถอยหลังนะ เลขนะเออก็แล้วแต่ <laughs> เออให้ตามนะอย่าลดเงินนะอย่าลด
เพิ่ม
เออให้เพิ่มไปเรื่อย
อืม
มันจะถูกถ้าถูกถ้าคนมีโชคมันจะถูกเยอะๆเลยอ่ะเออเลขเห็นอ่ะอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิน2-3 งวดหรอก
อืม
ตอนนี้เลขงวดก่อนใช่ไหมป๋า
นะหันไป
เลขออกใช่ไหม
เออก็เลขออก
ตัวที่ชอบ
บางที
89เนาะเน้นๆให้
บางทีให้เลขเขาไปเขาลืมเลยอ่ะ
อืม
เออแต่แม่ยายเสวียนเขาว่าเขาฝันงวดแล้วนี่ที่37เขาบอกว่า เอ้ยฝันถึงแม่เขาว่าแม่ไปตัดงูอ่ะเขาว่าตัดสองสามท่อนนะ ก็แม่ซื้อไว้แล้วเลขอ่ะเขาว่าแม่
อืม ครับ
เฮ้ยตัดงู <laughs> สามท่อนก็ว่าเออนี่เลขก็อยู่กับแม่เชลก็ว่า37แม่ซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
อืม
ยายคนนั้นแกฝัน
ผมยาว
จ้ะ
ฝันว่าเรา
เม็ดเดียวยังไงก็ลองดูเนาะ
เอามีดไปสับงูสามท่อนน่ะ
อืม
ก็เงินเออก็เลขตรงๆเลย37น่ะเออ
ครับผม อืม
แกไม่ซื้อแกไปซื้อเลขอะไรต่ออะไรไม่รู้นู่น
ครับ
แม่
เออ
แม่
นะ
ขอดูผมแม่พิธีปฏิบัติประจำวันแม่
อืม
ผมแม่เวลา นอนเวลาอาบน้ำแม่ทำไงกับผมแม่เอามือ
เวลาแม่นอนแม่จะเอาออกยืดอย่างนี้เลยนอนเออแม่จะเอาออกอย่างนี้เพราะ
อืม
นอนกอดอยู่
จะไม่เวียนเออจะไม่เวียนเวลาไปไหนอย่างนี้มันจะแบบมันจะยาวนะก็เลยแม่จะพันไว้อย่างนี้
อืม
พันไว้อย่างนี้มันจะไม่อันนี้เวลานั่งแม่ก็จะนั่งทับเขาไง
อืม
<laughs> เออ ถ้าเอายืดไว้ยาวมันเวลานั่งปุ๊บมันจะทับเขาไง <laughs> ก็เลยแม่ต้องเอามาพันอย่างนี้เออมันจะไม่ยาวนะมันไม่ยืดลง
<laughs> ครับผม อืม
นี่เวลาโดนฝนเนาะมันจะดึงมันหนักนะ
ครับผม
มันก็ดึงตึงมันเจ็บแถวๆเนี่ยนางหัวเออ
ครับผม
เป็นล็อกเลยแม่เวลาแม่ใส่เนี่ยเป็นล็อกเลย
<coughs> เป็นละเออแม่
แม่ลองใช้ดูสิ
นี่
ดูได้ไหม
แม่เอาคาดไว้อย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
เข้าล็อกพอดี
เขาล็อกไปเลย
เออเข้าล็อกพอดีเนี่ย
พอเราพอดีเป๊ะ
พอดี
ล็อกพอดี
เลย
เออ
เป๊ะเลย
ไม่ต้องมัดเลย
มันมัวแบบนี้ มันมัวเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องมัดเลย
<coughs> ก็ว่าไอไปธรรมกายแม่ไป
ตอน ป๋าตอนกัดเวงจ้า
ตรวจแต่กัน
กัดเจกเวงล่ะ
ใช่
ตอนกัดเกอยกัดเวงล่ะ
มันเวงเตเฮ้ยเวียเฮ้ยนกกันตุยกันตุยเต้มันเวงเตเฮ้ย
ตอนนี้ คือกินเล็มยนติ
เฮ้ยไปธรรมกายแม่
นะครับท่านผู้ชมก็สรุปของ
ไม่มา
ฮะ
ตัวเลขของแม่ผมหอม
ไม่มี
ไม่มี
นะครับผมท่านผู้ชมครับ
แกมาหาแม่บ้างไหม
เออวันนั้นแกมา
58917นะครับผมแล้วก็ 59แล้วก็ให้
บอก
FC แปล
วันนั้นแกถูกเท่าไหร่นะ
นะครับแนวทางเอาเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็คือเป็นขี้เด็ก
แกเกณฑ์เลขเข้าทุกงวดเลยแม่งาน
เกณฑ์จะบอกไหนมาเกณฑ์แล้วปวดหัว
น้อยนะครับ เน้นๆก็คือ89 เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
นี่แน่ แกบอกว่าแกไม่ทายแล้ว
นั่นแหละแก
แกไม่
ฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาล
ปวดหัว
สบายเขาว่า
ไทยนะครับ
นั่นแหละ
1 ตุลาคม
วันนั้นแกถูก
แกเวลาแก
2567 นะครับผมโชคดีเฮงปังๆครับผม
เท่าไหร่นะแกถูกตั้ง 140
เกณฑ์เลขแล้วแกปวดหัวแกบอกว่าแกเข้าโรงพยาบาลนะ